สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้เปิดเผยรายการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองรวม สิบแปด คน โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกรณีพ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังรับตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยยื่นพร้อมคู่สมรสมีทรัพย์สินทั้งหมดรวม หนึ่งร้อยสามสิบล้าน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท ไม่มีหนี้สิน พลเอกประยุทธ์มีทรัพย์สิน เก้าสิบแปดจุดหก ล้านบาท มีเงินฝาก เจ็ด บัญชีมูลค่า สิบสามจุดเจ็ด ล้านบาท รายละเอียดประกอบการลงทุนมูลค่า หกสิบสี่ ล้านบาท เช่นมีรายการ เอส เอฟ เอฟ พี เอ ตราสารหนี้ระยะสั้น plus สี่สิบสามจุดห้า ล้านบาท เอส เอฟ เอฟ พี บี ตราสารหนี้ระยะสั้น plus มูลค่า หกจุดหนึ่ง ล้านบาท กองทุนเปิดกรุงไทยหุ้นระยะยาว เจ็ดสิบ สามสิบ แอล เอ็ม เอฟ มูลค่า เจ็ดล้านสามแสนหกหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท มีรายการที่ดิน สอง แปลงมูลค่า สามจุดสอง ล้านบาท ซึ่งเป็นที่ดิน นสสี่ จ ในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ยี่สิบ ไร่ มูลค่า สามล้านเจ็ดหมื่นสามพันหกสิบ บาท และอีกหนึ่งงานซื้อพร้อมกับคู่สมรสมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน บาท โดยยังมีบ้าน สาม ชั้น หนึ่ง หลังที่ซอยร่วมมิตร ถนนพหลโยธินเขตพญาไทซื้อร่วมคู่สมรสมูลค่า สามจุดหก ล้านบาท มีรถยนต์ สี่ คันมูลค่า สิบจุดเจ็ด ล้านบาท รถยนต์ Porsche Panama รุ่นปี สองพันเก้า สี่จุดห้า ล้านบาท รถยนต์ Alphard รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม มูลค่า สามจุดหก ล้านบาท รถยนต์ Mercedes-Benz เอส หกร้อย แอล รุ่นปี สองพันสิบเอ็ด มูลค่า สองจุดห้า ล้านบาท และรถยนต์ Ford Ranger ปี สองพันห้า มูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท นอกจากนี้ยังมีรายการทรัพย์สินอื่นมูลค่า ห้า ล้านบาท ประกอบด้วยแหวนและกำไลข้อมือ สิบ วงมูลค่า เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท นาฬิกา เก้า เรือนมูลค่า สาม ล้านบาท สร้อยคอทองคำพร้อมพระ หก เส้นมูลค่า แปดแสนสองหมื่น บาท อาวุธปืน เก้า กระบอก มูลค่า สองแสนห้าหมื่นสามพัน บาท รถจักรยาน สอง คันมูลค่า สองแสนสามพัน บาท คู่สมรสนางนราพรจันโอชามีทรัพย์สิน สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาท เงินฝาก ห้า บัญชีมูลค่า สิบจุดสี่ ล้านบาท เช่นเงินในบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ สาขารัชโยธินมูลค่า หกจุดสี่ ล้านบาท ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสภากาชาดไทย บัญชีมูลค่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท โดยมีที่ดิน นสสี่ จ ในเขตพญาไทกรุงเทพมหานคร หนึ่ง งาน มูลค่า สี่จุดแปด ล้านบาท และอีก ยี่สิบสี่ ตารางวา มีโฉนดที่ดินมูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท โดยยังมีที่ดินที่มีฉันมาที่นิน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ห้า ไร่ มูลค่า เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ยังมีรถยนต์ หนึ่ง คัน Toyota Alphard สองพันสิบสอง มูลค่า หนึ่งล้านสองแสน บาท และยังมีทรัพย์สินอื่น เช่น ชุดเครื่องประดับแหวนต่างหูและสร้อย ยี่สิบห้า ชุด มูลค่า สิบจุดแปด ล้านบาท และมีนาฬิกาสี่เรือนมูลค่า หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท สำหรับการยื่นบัญชีทรัพย์สินของพลเอกประยุทธ์ครั้งก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีทรัพย์สินรวม หนึ่งร้อยสองจุดสาม ล้านบาท ระยะเวลาดำรงตำแหน่งทางการเมือง เก้า ปี รวยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาท ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา อดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า สวัสดีครับ นับเป็นครั้งแรกในกว่า สิบ ปีที่ผมได้มีโอกาสพาครอบครัวเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนต่างประเทศ ผมขอนำภาพส่วนตัวจากทริปนี้มาฝาก และหวังว่าจะได้มีโอกาสไปเที่ยวชมอีกหลายๆที่ สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม ทั้งในและนอกประเทศมีอีกมากมายครับ ไปญี่ปุ่นครั้งนี้ได้มีโอกาสพบคนไทยที่เข้ามาทักทายด้วยบรรยากาศมิตรไมตรี ผมขอบคุณทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจและความระลึกถึงกันตลอดไปครับ ด้านสสพรรครวมไทยสร้างชาติดรธนกรวังบุญคงชนะโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่า ผมไม่ได้เจอลุงตู่มานานนับเดือน แต่ได้ไลน์คุยกับท่านทุกวัน จึงไปเยี่ยมท่านด้วยความคิดถึง พูดคุยกันนานร่วมสองชั่วโมง เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข ท่านสดชื่นมาก สุขภาพดีมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส และยังถามถึงทุกๆคนที่เคยร่วมกันทำงาน วันนี้ลุงตู่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวการเมืองแล้ว แต่ยังคงเป็นห่วงบ้านเมืองในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่อยากเห็นบ้านเมืองเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ท่านยังฝากความห่วงใย ฝากความคิดถึง ฝากความปรารถนาดีมายังพี่น้องคนไทยทุกคน ผมสอบถามท่านว่าได้ดู TikTok บ้างไหม ท่านบอกได้ดูบ้าง ผมบอกมีแต่คนคิดถึงท่าน ผลงานท่านถูกนำออกมาโพสต์เต็มไปหมด ไม่ถูกด้อยค่าเหมือนสมัยตอนเป็นนายกเลย ท่านถามเพราะอะไร ผมบอกสงสัย เอ ไอ เลิกทำงาน ท่านหัวเราะ ผมเรียนท่านว่าสิ่งที่เราเห็นใน TikTok ตอนนี้คือของจริงที่ประชาชนแสดงออก ยืนยันว่าท่านทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง มีผลงานชัดเจน วันนี้ผมมีความสุขมากที่ได้เจอลุงตู่ จริงๆแล้วไม่อยากไปรบกวนท่าน เพราะช่วงนี้ท่านคงอยากพักผ่อน ผมชวนท่านไปไหว้พระ พักผ่อนต่างจังหวัดบ้าง ท่านบอกว่าช่วงนี้ขอให้เวลากับครอบครัวก่อน เพราะที่ผ่านมาทำงานให้ประเทศชาติอย่างเต็มที่ ไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัวเลย จากนี้แล้วค่อยว่ากัน สำหรับผมแล้วลุงตู่เป็นผู้มีพระคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักตลอดชีวิต เป็นสุภาพบุรุษผู้ปิดทองหลังพระ ตั้งใจทุ่มเททำงานไม่พูดไม่อวด ถึงวันนี้แผ่นทองคือผลงานของท่าน ถูกกล่าวขานชื่นชม นำเสนอทั้งในโลกโซเชียล ว่าผลงานนี้สร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศและคนไทยทุกคน ด้วยรักและเคารพ สสธนกรวังบุญคงชนะ อดีตรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ